สวัสดียามเช้าค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันกับต่ายนะคะ ค่ะวันนี้จะชวนมารดน้ำผักสลัดกันค่ะ พร้อมบำรุงดูแลในยามเช้าๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะต่ายก็จะมาฉีดพ่นบำรุงนะคะ ต้นผักสลัดที่ต่ายได้ปลูกไว้ในกระถางค่ะ นี่เป็น Red Coral นะคะ นี่นะคะ ในกระถางนะ อาจจะวางซ้อนกันนะคะ พื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างน้อยค่ะ นี่ทางนี้ด้วยค่ะ อยู่ในกระถาง อ่า ตัวนี้เป็นสลัดที่ต่ายได้เพาะเมล็ดเองนะคะ แล้วก็ย้ายต้นกล้ามาปลูกในกระถางแบบนี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะชวนทุกคนมารดน้ำบำรุงดูแลผักสลัดกันค่ะ อ่า ผักสลัดต้นขนาดนี้นะคะ ยังไม่ต้องให้โดนแดดมากนะ อยู่ในที่ที่มีแสงแดดรำไรก็เพียงพอแล้วค่ะ อ่า เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะเตรียมฟอกกี้นะคะ ขวดสเปรย์ใส่น้ำแล้วเรียบร้อยนะ หนึ่งขวดแบบนี้ค่ะ อ่า วางไว้ แล้วก็ตัวที่ต่ายนะคะใช้รดนะคะ นั่นก็คือตัวฮอร์โมนนมสดค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะช่วยบำรุงทั้งดิน แล้วก็ช่วยบำรุงให้ผักสลัดของเรามีรสชาติดีหวานกรอบค่ะ ก่อนนำมาใช้นะคะ เขย่าก่อนค่ะ อ่า แล้วก็เทลงนะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะก็พอค่ะ นี่ ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องมากนะ เพราะว่าน้ำเราแค่ประมาณหนึ่งลิตรค่ะ อันนี้ต่ายไม่ได้ราดรดทางดินนะคะ ก็จะเป็นการฉีดพ่นทางใบนะคะ เพราะฉะนั้นเราใส่ปริมาณนี้ได้ค่ะ อ่า เขย่าก่อนนะ แล้วก็ฉีดพ่นได้เลยค่ะทุกคน นี่ ฉีดพ่นไปให้โดนใบได้เลยค่ะ ช่วงเช้าๆนะคะ ปากใบเปิดนะ ก็จะทำให้พืชดูดซึมสารอาหารทางใบได้ค่ะ นี่ค่ะ ทางนี้ต้นจะเล็กกว่าหน่อย มีฝั่งนี้ด้วยค่ะ เรียบร้อยค่ะ วันนี้นะคะ ชวนทุกคนนะคะ มารดน้ำบำรุงผักสลัดค่ะ เมื่อสักครู่เนี่ยต่ายได้รดด้วยน้ำเปล่าไปแล้วนะคะ รดน้ำเปล่าเนี่ยก็คือไม่ต้องรดมากนะคะ ผักสลัดเนี่ยเวลารดน้ำเนี่ยอย่าแฉะจนเกินไปนะคะ ต้องระวังด้วยนะ อย่าให้ใบติดดินค่ะ อันนี้คือลักษณะใบอยู่ใกล้กับดินแบบนี้มันจะทำให้เขาเฉาง่ายนะคะ ก็ต้องค่อยๆรด รดเบาๆนะคะ แล้วก็ต่ายก็จะมาฉีดพ่นบำรุงด้วยฮอร์โมนนมสดแบบนี้ค่ะ ระยะเวลาในการฉีดพ่นนะคะ ต่ายก็จะมาฉีดพ่นทุกๆสัปดาห์ค่ะ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไว้ผักสลัดเจริญเติบโต ต่ายก็จะมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีนึงค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ